ฝันเห็นไข่ครับ ไข่ในฝันมักจะโผล่มาในช่วงที่ชีวิตของเรากำลังลงมือทำอะไรบางอย่าง เพราะอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเงิน งาน หรือแผนการที่มันยังไม่เห็นผลครับ ฝันนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะรวยแบบปุ๊บปั๊บรวยแบบทันที แต่มันเป็นฝันที่บอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันกำลังจะเติบโต กำลังสะสมพลัง และมันจะมีโอกาสเติบโตขึ้นออกดอกออกผลได้ไม่ช้าครับ ถ้าใครฝันเห็นไข่ไก่ครับ หมายถึงเงินจากความขยัน เป็นรายได้ที่ได้มาด้วยแรงของเราเอง มันอาจจะยังไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ แต่มันจะเข้ามาเรื่อยๆ ถ้าเราตั้งใจทำต่อไปเราจะตั้งหลักได้ บางคนก็ฝันเห็นไข่เป็ดครับ ฝันนี้สื่อถึงความมั่นคง ชีวิตอาจจะยังไม่หวือหวา แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น มันเหมาะกับการเก็บเงินระยะยาวครับ แต่ถ้าใครฝันเห็นไข่ห่าน ฝันนี้มักเกี่ยวกับผู้ใหญ่ หรือคนที่มีอำนาจ มีคนมองเห็นคุณค่าของเรา และช่วยดันเราให้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ถ้าใครฝันเห็นไข่นกกระทา ไข่นกกระทามันเล็กๆใช่ไหมครับ ฝันนี้มันหมายถึงโชคเล็กๆ เงินอาจจะเป็นเงินก้อนเล็กๆ แต่จะเข้ามาเรื่อยๆ มันช่วยชีวิตพยุงเรา ช่วยพยุงชีวิตเราได้แน่ไปต่อได้ครับ บางคนฝันเห็นไข่เยอะมาก หรือเป็นกองไข่กองใหญ่ๆเลยครับ ฝันนี้การเงินเด่น รายได้เข้ามาหลายทาง หรือเงินจะเข้าเป็นช่วงๆครับ ถ้าจัดการให้ดีครับเงินก้อนนี้จะงอกเงยขึ้นมาเร็วเลยฮะ แต่ถ้าฝันเห็นไข่ไก่แค่ 1-2 ฟอง ฝันนี้บอกให้เราโฟกัส อย่าทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน เลือกเรื่องที่สำคัญก่อน แล้วมันจะเห็นผลได้ชัดครับ แต่บางคนก็ฝันเห็นไข่แตก มันไม่ใช่เรื่องร้าย ไม่ใช่เรื่องเสียหายครับ แต่มันคือการที่บอกว่ามันเป็นการจบปัญหาเก่าๆ เพื่อเปิดทางใหม่ให้ชีวิตเราครับ แต่ถ้าฝันเห็นไข่เน่าครับ ฝันนี้เป็นฝันเตือนครับ ให้เราเลี่ยงคนบางคน หรือเลี่ยงบางเส้นทาง ถ้าเราหลบเลี่ยงได้ไม่ไปยุ่งเกี่ยวชีวิตเราจะดีขึ้นครับ บางคนก็ฝันเห็นไข่ที่มีลูกไก่อยู่ข้างในไข่ หรือไข่ที่มันมีเชื้ออยู่ครับ ฝันนี้แปลว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันกำลังเริ่มเห็นเค้าลางละ แม้มันจะยังไม่ชัดแต่ถือว่ามาถูกทางแล้วครับ และถ้าฝันเห็นไข่ขาวหรือไข่แดงครับ ฝันนี้สะท้อนเรื่องความสมดุลในชีวิต ทั้งความคิดและความรู้สึก คนรอบตัวจะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นครับ การทำงานร่วมกับคนอื่นจะราบรื่นกว่าเดิม เรื่องที่เคยติดจะเริ่มคลี่คลายครับ แต่ถ้าฝันเห็นไข่สีทองหรือไข่สีสวยๆครับ ฝันนี้เป็นฝันมงคล มันมักจะมาพร้อมกับโอกาสพิเศษ หรือโชคที่ไม่ได้คาดคิดไว้ อาจจะได้สิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ หรืออาจจะได้จังหวะดีๆ แล้วก็เวลาที่เหมาะพอเหมาะพอดีที่จะมีโชคดีเข้ามาครับ แต่ถ้าฝันเห็นไข่ดิบครับ ฝันนี้บอกว่าเรายังมีแรง ยังมีพลังใจ แม้เราจะเหนื่อยบ้าง แต่เราก็ยังไปต่อได้ มันเหมาะกับการเริ่มต้นหรือวางแผนอะไรใหม่ๆครับ บางคนก็ฝันเห็นเปลือกไข่ครับ ฝันนี้เป็นสัญญาณของการปกป้อง เป็นสัญญาณของการป้องกัน มีอะไรบางอย่างคอยกันปัญหาให้เรา เรื่องหนักจะไม่เข้ามาแรงๆ ถึงมันจะมีเราก็ยังรับมือได้ เพราะมีการป้องกัน มีอะไรบางอย่างปกป้องเราอยู่ครับ บางคนก็ฝันว่าเก็บไข่ครับ ฝันนี้แปลว่าเงินจะมาจากความขยัน จากสิ่งที่เราลงมือทำเอง อาจจะเหนื่อยครับ แต่มันเป็นเงินที่มั่นคง แต่ถ้าใครฝันว่าซื้อไข่ไปซื้อไข่ครับ ฝันนี้สะท้อนการตัดสินใจเรื่องเงินหรือการลงทุน ที่เราคิดมาพอสมควรแล้วล่ะครับ ผลของมันอาจจะยังไม่เร็วแต่ระยะยาวคุ้มแน่นอนครับ บางคนก็ฝันว่าทำไข่แตกซะเองครับ ฝันนี้หมายถึงการตัดสินใจเด็ดขาด เราเลือกแก้ปัญหา แม้เราจะต้องรับผิดชอบเอง แต่มันเป็นทางที่จำเป็นต้องทำ ซึ่งมันจะพาเราไปข้างหน้าและดีกว่าเดิมครับ บางคนก็ฝันว่ากินไข่ครับ ฝันนี้แปลว่าชีวิตเราเริ่มอิ่มขึ้น ทั้งเรื่องเงินและความเป็นอยู่ อะไรที่มันตึงๆมันเริ่มคลายใจเราสบายใจเราโล่งขึ้นครับ บางคนก็ฝันว่าได้ไข่ หรือมีคนเอาไข่มาให้ครับ ตรงตัวครับ ฝันนี้แปลว่ามักจะมีคนมาช่วยเรา มีคนหยิบยื่นโอกาสให้เรา มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆครับ แต่ถ้าเราเก็บไว้ให้ดีมันจะต่อยอดไปได้ บางคนก็ฝันว่าต้มไข่หรือทอดไข่ครับ อันนี้แปลว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้กำลังเริ่มให้ผลลัพธ์ แผนที่วางไว้เรากำลังมาถูกทาง ขอให้ทำต่อไปครับ และถ้าใครฝันว่าโยนไข่ครับ ฝันนี้เป็นสัญญาณของการปล่อยเรื่องที่ไม่จำเป็น หรือความคิดที่มันถ่วงเราไว้ และเมื่อเราปล่อยมันไปได้ สิ่งใหม่ก็จะเข้ามาได้ด้วยครับ แต่ถ้าใครฝันว่าเราไปขโมยไข่ เราเป็นขโมยซะเองไปขโมยไข่ มันอาจสะท้อนความกล้า ความ ไม่ดี ความ ที่เราเสี่ยง กล้าคว้าโอกาส แต่มันไม่ดีครับ มันเตือนว่า ให้เราคิดรอบคอบ โอกาสข้างหน้ามันไม่คุ้มครับ แล้วถ้าฝันเห็นไข่ต้มครับ มันหมายถึงความสำเร็จที่มาแบบมั่นคง เพราะไข่ต้มอ่ะมันสำเร็จมั่นคงแล้วครับ ไม่หวือหวา แต่ยืนยาวและน่าไว้ใจครับ แล้วถ้าฝันเห็นไข่ดาวครับ แปลว่าผลงานเริ่มโดดเด่น มีคนมองเห็น มีคนพูดถึง ชื่อเสียงหรือโอกาสเริ่มเข้ามาหาเราแน่นอนครับ บางคนก็ฝันเห็นไข่เจียว ฝันนี้แปลว่าเราเป็นคนปรับตัวเก่ง ใช้ของที่มีให้เกิดประโยชน์ หาเงินได้หลายทาง ไม่ยึดติดกับรูปแบบเดียวครับ บางคนก็ฝันเห็นไข่พะโล้ครับ ฝันนี้แปลว่าชีวิตเริ่มนิ่งขึ้น การเงินไม่ตึง ครอบครัวหรือคนใกล้ตัวอยู่ด้วยแล้วสบายใจมีความอบอุ่นครับ และถ้าฝันเห็นขนมที่ทำจากไข่ครับ ฝันนี้แปลว่ามีเรื่องน่ายินดี มีข่าวดี หรืออาจจะมีการฉลองเล็กๆจากสิ่งที่เราจะทำสำเร็จ แล้วถ้าใครฝันเห็นไข่ กับแม่ไก่อยู่ด้วยกัน มันเป็นฝันของความพร้อม ทั้งเรื่องเงิน และครอบครัว จะมีคนมาช่วยกันประคองให้ชีวิตเราไปต่อครับ บางคนก็ฝันเห็นไข่อยู่ในรัง ฝันนี้หมายถึงทรัพย์ที่ปลอดภัย เงินจะไม่รั่ว จะเก็บเงินอยู่ และเอาเงินก้อนนั้นไปทำอะไรในอนาคตได้อีกเยอะเลยครับ บางคนก็ฝันเห็นไข่หลายขนาดปะปนกันไข่หลายไซส์อยู่ปนกันเลยครับ ฝันนี้แปลว่ารายได้มาหลายรูปแบบ อาจจะทั้งเงินก้อน เงินเล็กๆ ถ้าเราจัดการให้ดีเงินมันจะงอกเงยขึ้นมาได้มากขึ้นครับ บางคนก็ฝันเห็นไข่วางเป็นระเบียบเลยครับ ฝันนี้ชัดเจนครับว่าชีวิตของเราเริ่มเป็นระบบ เริ่มเป็นระเบียบ การเงินจัดการง่ายขึ้น คล่องขึ้น รู้ว่าอันไหนควรเก็บ รู้ว่าตรงไหนควรเอาไปใช้ ความมั่งคั่งมั่นคงกำลังมา ถ้าใครฝันเห็นไข่สวยสมบูรณ์ครับ ไม่แตกไม่เสียครับ ไข่สวยกริบเลยครับ เป็นฝันมงคลมากครับ มันแปลว่าสิ่งที่เราได้มา จะอยู่กับเราได้นาน ไม่หายง่าย ไม่เสียง่าย และให้ผลดีแบบต่อเนื่องไปครับ ดังนั้นครับ การฝันเห็นไข่ ไม่ใช่ฝันธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันเป็นฝันของการบ่มเพาะ ของการรอคอย และการเติบโต บางสิ่งบางอย่างผลลัพธ์บางอย่างอาจจะยังไม่เกิดวันนี้ แต่มันกำลังฟักตัวอยู่ครับ ถ้าใครฝันเห็นไข่แบบเนี้ยขอให้เราทำต่อในสิ่งที่เราลงมือทำ ดูแลสิ่งที่เรากำลังสร้าง เพราะโชคดีครับอาจกำลังโตมันอยู่ใกล้ๆเราแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับฝันเห็นไข่ แต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆเหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟังครับ สวัสดีครับ